มีลูกค้ามาซื้อชุดเครื่องเสียงไปใส่ร้านอาหารเป็นชุด สี่คูณสี่ Power ใช้เป็น Microtech เอ็ม ที สี่พันแปด Processor ดี บี Mark ที พี สองหกบวก ตู้ลำโพงก็จะเป็นตัว บี วี ของซีรีส์ขายดีมาเป็นร้อยใบก็หมดเสียงกลางก็เป็นตู้ เอ เจ พี เอส สิบห้า ไอ วี มาชมครับ
อายสั่งยังดังก้องอยู่
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ Hippo Audio Outlet สาขาเมืองไทย Outlet ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ ซึ่งทางร้านของเราก็เปิดนะครับปีใหม่เรียบร้อยไปแล้วคือมีลูกค้านะครับมาซื้อชุดเครื่องเสียงนะครับไปใส่ร้านอาหารนะครับ ซึ่งชุดนี้นะครับผมมองดูแล้วนะครับเป็นชุด สี่คูณสี่ นะครับสำหรับในเซต สี่คูณสี่ นะครับในเซตนี้มีอะไรบ้างนั้นก็ตามผมมาดู สำหรับนะครับในเซตนี้ของเราก็จะประกอบด้วยนะครับเรามาดูชุดเครื่องเสียงกันก่อนนะครับ ก็จะมีนะครับอย่างที่เห็นเลยตัวนี้ก็เป็น power นะครับซึ่ง power ในเซตนี้ใช้เป็นของ Microtech นะครับเป็นตัว สี่ Channel เป็นรุ่น เอ็ม ที สี่พันแปด นะครับซึ่งตัว เอ็ม ที สี่พันแปด ก็เป็น Class H นะครับกำลังวัตต์นะครับ Channel หนึ่งอยู่ที่ แปดร้อย วัตต์นะครับที่ แปด โอห์ม สี่ โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า วัตต์ส่วน processor นะครับที่ใช้ในเซตนี้จะเป็นของ ดี บี Mark นะครับซึ่ง ดี บี Mark นี่ก็ถือว่าโทนเสียงอะไรอะดีนะครับตัวนี้ ก็เป็น ดี บี Mark นะครับก็จะเป็นตัว ดี พี สองหก บวกนะครับก็เป็นพูดง่ายๆก็ สองหก พัด นะครับตัวนี้ ก็มีปลั๊กติแลกนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งเป็นตัว เอ็น พี อี เอ็ม พี อาร์ แปดศูนย์หนึ่ง จี วี นะครับซึ่งจะมีปลั๊กด้านหลังแปดปลั๊กเบรกเกอร์ด้านหน้ามีจอดิจิตอลบอกโวลต์นะครับ ตัวนี้มีไมลอยไหมครับแมน ไม่มีเนาะมีแค่นี้แล้วก็ rack นะครับ rack แปด ยู ลึกยี่สิบสี่นิ้วเรามาดูตู้ลำโพงนะครับ ตู้ลำโพงก็จะเป็นตัว บี วี ของซีรีส์นะครับซึ่งรุ่นนี้ก็ถือว่าขายดีนะครับก่อนปีใหม่นี่โอ้ขายเยอะนะครับมาเป็นร้อยใบก็หมดนะครับแป๊บเดียว นะครับผมทำคลิปแค่แป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับตัวนี้เป็นตัว King Kong Series นะครับส่วนเสียงกลางก็เป็นตู้ เอ เจ นะครับ เป็นตัว พี เอส สิบห้า ไอ วี นะครับตัวนี้เป็นทรง พี เอส นะครับทรง พี เอส สิบห้า นิ้วถือว่าแบรนด์ เอ เจ ก็ในเรื่องของน้ำเสียงเสียงชัดนะครับตัวนี้ ไปเล่นงานดนตรีสดนะครับไม่ว่าจะเป็นโฟล์คซองหรือกลางแจ้งอย่างนี้ถือว่าดีนะครับตัวนี้ ยี่ห้อนี้ก็ดี เอ เจ นี่มันเอกลักษณ์เด่นเลยก็โทนเสียงแหละครับผมชัดเจนมากนะครับส่วนเบส บี วี นี่ก็หนักแน่นนะครับเล่นดนตรีสดอะไรนี่หนักแน่นนะครับตัวนี้ เบสนี่ตึ๊บๆนะครับตัวนี้ยิ่งกำลังวัตต์ของ Power Amp รุ่นนี้ขับนี่โอ้สุดยอดนะครับกำลังวัตต์มันก็สูงด้วยวัตต์เต็มนะครับ มิกเซอร์ที่ใช้เรามาดูมิกเซอร์นะครับเห็นน้องแมนแกะแล้วเป็นตัวมินิ หนึ่งสองศูนย์ Kevlar นะครับตัวนี้ก็ทั้งหมดก็สิบสองช่องไมค์เอาขึ้นไหมครับแมนเดี๋ยวพี่ขึ้นช่วยครับผมต่อสายระบบอะไร test ให้กับลูกค้าดู นี่ก็ลูกค้านะครับอยู่กับชุดพอดีเห็นบอกว่าไปใส่ร้านอาหารใช่ไหมครับพ่อตอนนี้อ๋อร้านอาหารนะครับอยู่ที่กันทละเนาะ
ใช่ครับ กันทรวิชัยครับ
อ๋อครับผมอยู่ที่กันทรวิชัยอยู่ใกล้ๆมมสเห็นพ่อว่าครับผมไปมีเล่นดนตรีอะไรไหมด้วยไหมครับตัวนี้
มีมีโฟกครับเล่นโฟก
เล่นโฟกเนาะหลักๆครับผมแล้วก็
บางทีก็อาจจะมีคอนเสิร์ตด้วย
คอนเสิร์ตด้วยโอ้โหคอนเสิร์ตด้วยครับก็เป็นคาราโอเกะประมาณนี้นะพ่อเนาะครับผมก็ขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ที่มาจัดชุดนะครับของร้านเราก็เดี๋ยวอีกสักครู่รอฟังเสียงนะครับเดี๋ยวให้น้องเขา
ครับ
จัดเตรียมอุปกรณ์นะครับ ซึ่งก็ได้เดินทางมาจากจังหวัดมหาสารคามนะครับ มาซื้อชุดเครื่องเสียงของเรานะครับ ในวันนี้ไปใช้งานร้านอาหารนะครับ โอ้มีก็ตัวใหญ่นะครับ ก็รองรับนะครับ เล่นดนตรีได้เลยแหละ ตัวนี้ สิบสอง ช่อง ซึ่งเป็นรุ่นที่ขายดีนะครับ ตัวนี้แล้วก็เสียงดีด้วย เอฟเฟกต์ดีนะครับ เป็น combo jack ทั้งหมดนะครับ เสียบได้ทั้ง phone แล้วก็ เอ็กซ์ แอล อาร์ เดี๋ยวให้น้องเขาต่อ อ่ะแม่ต่อเลยแม่เดี๋ยวต่อเสร็จแล้วเราค่อยไปฟังเสียงกันสำหรับในเซตนี้ครับผม ทีมช่างจูนเรามาแล้ว <laughs> ก็พี่ขวัญนะครับ เหมือนเดิมนะครับพี่ขวัญพี่ขวัญนะครับ ก็จะเป็นคนเซตระบบนะครับ ให้กับชุดนี้นะครับ แต่ง preset อะไรให้ประจำนะครับ ก็คือมีชุดออกอะไรเป็น ดี บี Mark อะไรมาลาดี้อย่างนี้ก็พี่ขวัญนะครับ เป็นคนทำระบบจูนเบื้องต้นนะครับ ไปให้กับลูกค้านะครับ ถ้าอยากให้ดีก็หน้างานรอชมครับ
อายสั่งยังดังก้องอยู่วอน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 
ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับน้ำเสียงนะครับของชุด สี่คูณสี่ นะครับ ซึ่งชุดนี้นะครับส่งลูกค้านะครับที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็คือลูกค้าไปใช้ในร้านอาหารนะครับ ก็สำหรับในเรื่องน้ำเสียงก็ถือว่าไม่เลวนะครับสำหรับตู้ เอ เจ นะครับ sub bass เป็นตู้ บี วี นะครับ เหมาะกับงานดนตรีสดได้นะครับโฟล์คซองนะครับ ประมาณนี้ได้เลยคาราโอเกะได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งชุดนะครับ เป็นชุด สี่คูณสี่ นะครับ เซตนี้ราคา แปดหมื่น บาทนะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจนะครับ ในชุดนี้ก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ครับ กับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
เช็คเช็คทดสอบสองสามสี่เช็ค เช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่เช็ค ทดสอบ